ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณางดสูบบุหรี่ งดการบริโภคอาหารและเครื่องดื่ม ภายในสถานีและภายในรถไฟฟ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ
Attention please, attention please.
Sayrung ค่ะ
Smoking, eating and drinking are not allowed in the stations or on trains. Thank you.
ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีลาดพร้าวนะคะ Sayrung กำลังจะพาทุกคนไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีหัวลำโพงค่ะสำหรับวันนี้คือวันเสาร์ที่นะคะ วันเสาร์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า Sayrung มีภารกิจ mission คือเราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวใช่ไหมคะเราก็จะไปที่หัวลำโพงเพื่อที่จะไปวัดปทุมคงคา เพื่อที่จะไปเสาะหาอุปกรณ์ทำเต้าหู้ให้พี่สาวในช่วงเทศกาลกินเจของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงในปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอรถไฟฟ้าอยู่นะคะ รถไฟฟ้ายังไม่มารอนานมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าไปถึงสถานีหัวลำโพงแล้วเนี่ย Sayrung จะลงคลิปอ่าพื้นที่ของสถานีหัวลำโพงให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่า Sayrung เคยไปรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพงมาหลายครั้งแล้ว แต่สมัยนั้นยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ